แล้วก็ได้เนื้อไอศครีม นุ่มๆนะคะ เนื้ออะโวคาโดล้วนๆ โยเกิร์ตล้วนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำไอศครีมโยเกิร์ตอะโวคาโด อะโวคาโดโยเกิร์ตได้หมดเลยนะคะ เมนูสร้างสรรค์ทำง่ายใช้วัตถุดิบ สาม อย่าง ง่ายและอร่อยมาก ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เอาเนื้อที่เป็นอะโวคาโดสุกเนี่ยออกจากตัวเปลือกนะคะ เจ๊ปานจะใช้ประมาณ สอง ลูก เพราะว่าเอ่อเราทานแบบเท่าที่พอทำทานนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ หรือใครอยากทำเยอะมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปในโถปรุงเลยนะคะ เจ๊ปานใช้โยเกิร์ตจืดนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยปริมาณเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบโยเกิร์ตเยอะก็ใส่มากขึ้น หรือว่าถ้าชอบ เอ่อ อะโวคาโดมากขึ้นก็ใส่อะโวคาโดเพิ่มจาก สอง เป็น สาม เป็น สี่ แล้วแต่เลยนะคะ ไม่ได้ตายตัวอะไรค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้ง หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ส้อมนะคะ ยีให้อะโวคาโดกับโยเกิร์ตเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้ส้อมเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องการความละเอียดใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ เจ๊ปานก็ใช้โถปั่นอเนกประสงค์นะคะ เป็นโถปั่นไร้สาย ใช้งานสะดวกมาก ใบมีดคมมาก เราก็มีเครื่องทุ่นแรงก็ใช้ไปเลยค่ะ ใส่ทั้งหมดลงไปในโถปั่นนะคะ แบ่งปั่นก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันเยอะไปนะคะ มีฝารองปิดนะคะ แล้วก็ตัวมอเตอร์สำหรับปั่น เท่านี้ก็ปั่นได้แล้ว ปั่นแป๊บเดียวนะคะ โอ้โห ละเอียดเป็นครีมมี่เลยค่ะ ได้เป็นครีมแบบนี้นะคะ ไอ้ที่มันยังเป็นเนื้อก็ทานเป็นเหมือนกับเนื้อผลไม้นะคะ มันอาจจะไม่ละเอียดทั้งหมดก็ไม่เป็นไร ใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะเอาเข้าช่องฟรีซเลยค่ะ เป็นกล่องเป็นกระปุก เป็นไม้ที่ทำไอติมก็ได้นะคะ อันนี้ใส่ลงไปเลย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าอะโวคาโดสองลูก โยเกิร์ตนิดหน่อยเองนะคะ โอ้โห ได้ไอติมโยเกิร์ตเยอะมาก เพื่อนๆใช้กรีกโยเกิร์ตก็ได้นะคะ อันนั้นน่าจะอร่อยขึ้นเพราะว่ามันเข้มข้น ไอติมอะโวคาโดโยเกิร์ตเราก็เสร็จแล้วนะคะ เขย่าลงไปแบบนี้หน่อยให้ไม่มีฟองอากาศนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ปิดฝา อันนี้เป็นแก้วกล่องแก้วสูญญากาศ ซิปล็อกแบบล็อกเข้าไปปุ๊บ ทุกอย่างก็ล็อกเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีมากมีหลายไซส์นะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สัก หก ชั่วโมงน่าจะแข็งแล้วค่ะ เรามาดูไอติมอะโวคาโดโยเกิร์ตกันนะคะ เขาก็แข็งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเนื้อข้างในเขาเป็นยังไง แล้วก็ได้เนื้อไอศครีม นุ่มๆนะคะ เนื้ออะโวคาโดล้วนๆ โยเกิร์ตล้วนๆ ทำกินเองนะคะ ใส่เข้มข้นแบบนี้เลย โอ้โห น่ากินมาก โรยท็อปปิ้งด้วยลูกเกดหรือว่าจะเป็นธัญพืชอื่นๆได้เลยนะคะ ว่าแล้วเจ๊ปานก็ขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ได้เนื้ออะโวคาโด เปรี้ยวโยเกิร์ตนิดหน่อยอร่อยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ไอศครีมสร้างสรรค์ทำง่าย มีประโยชน์ด้วยดีต่อสุขภาพ เจ๊ปานขอตัวไปทานไอติมก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ